อีกนิดเดียวเกือบถึงยอดดอยอินทนนท์แล้วครับ ตรงบริเวณแถวกิ่วแม่ปานครับ กิ่วแม่ปาน ตอนเที่ยงๆครับ หมอกเริ่มจางแล้วครับ สูงสุดแดนสยามครับ หนาวขนาดบ่ายๆนะครับ
ตรงเนี้ยมันทำไมถึงสูงสุดมานี่ดิ
ทางเดินบริเวณยอดดอยครับ สองข้างทางเป็นป่าธรรมชาติเลยครับ
ดอยอินทนนท์ National Park นะครับยอดดอยอินทนนท์นะครับเช้าวันนี้7 องศาเซลเซียส
ยอดดอยวันนี้ 7 องศาครับ วัดที่เวลา 6 นาฬิกาครับ